รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คนนำทางพื้นที่ผู้บุกเบิก วันนี้ทางรายการจะพาไปพบกับบุคคลที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่เป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายในสังคม
ผมเป็น คนจรร่อนเร่ไปทุกหนแห่ง ยังคงมีแรงโลกนี้ยังกว้าง ร่ำร้องเพลงไป หัวใจไม่จืดจาง บันทึก เส้นทางร่องรอยอันไกลไกล
ครับพี่หงาครับอยากจะให้พี่หงา เล่าความเป็นมาก่อนที่จะเป็นคาราวานเนี่ยพี่หงาดำเนินชีวิตมีวิถียังไงบ้างครับ
โอ้ ผม เป็นเด็กบ้านนอกนะ
ครับ
เด็กชนบทว่างั้นเถอะผมเกิดที่สุรินทร์
อืม
เอ่อ แล้วก็พูดตรงๆว่า
ครับ
ก็ไม่เคยได้เข้าเมืองสักเท่าไหร่
ครับ
เมื่อเข้าเมืองทีก็จะตื่นเต้นโดยเฉพาะยิ่งกทม
อืม
เป็นเรื่องใหญ่
ครับผม
เพราะช่วงนั้นมันจะจบ ทุกคนอ่ะ
อ่า
ในยุคของผมมันยุคยุคผมมันยุคไอ้ ผมโตมาในยุค สองพันห้าร้อย
โอ้ครับ
ซึ่งผมผมเกิดปลายสองสี่นะครับสองสี่เก้าหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะผมผมก็จะโตมาในยุค สองพันห้าร้อย
อืม
กึ่งพุทธกาลว่างั้นเถอะ
ครับ
เขาเรียกกันอย่างนั้นนะ
ครับ
เรียกว่า สองพันห้าร้อย มีความสำคัญต่อ
ครับ
ต่อสังคมมาก
อืม
เพราะว่าทุกคนรู้สึกว่า มันเปลี่ยนปีร้อยปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
อืม อืมครับครับ
ซึ่งซึ่งมันก็เป็นยุคที่ตื่นเต้น
ครับ
อย่างน้อยเอ่อสองพันห้าร้อยแปดเนี่ยผมเข้ากรุงเทพแล้ว
อืม
เด็กบ้านนอกสมัยนู้นเข้ากรุงเทพต้องช่วยเหลือตัวเอง
อืม ครับ
เป็นจุดหลักเลยแล้วก็ไม่มีไม่มีเงินทุนรอนที่พ่อแม่
อืม
บางคนฮะบางคนอาจจะมี
ครับ
แบบผมนี่ก็ครึ่งครึ่งกลางกลาง
อืม
พ่อแม่พ่อเป็นครู
ครับ
แม่เป็นแม่บ้านเพราะฉะนั้นอยู่ในภาวะลำบากผมเป็นลูกคนกลาง
ครับ
เพราะภาวะขัดสนของครอบครัวทำให้ เงินสนับสนุนในการศึกษาเราเรียนมันจะน้อยที่สุด
ครับ แล้วการก้าวเข้ามาเป็นนักดนตรีเป็นนักเขียนเพลง
ยุคนั้นมันมันยุคเอ่อสองพันห้าร้อย กว่าๆแล้ว
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหก แล้วที่ผมหัดจับกีตาร์
อืม ครับเพลงแรกเพลงแรกที่พี่งาเล่น
เพราะว่าผม เพลงแรก จับกีตาร์ก็ต้องเล่นเพลงฝรั่งครับ
ครับ
อ่าพระเจ้าโจอันเบสก็พวกเพลง ดอนน่าดอนน่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
หลายหลายเพลงฮะคือคือที่ที่รู้จักเพลงพวกนี้เพราะว่ามีแวดวงมีเพื่อนฝูงในวงการนักเขียน
ครับ อืม ครับ พี่หงาเนี่ยมีฉายาว่าเป็นเทพเจ้าหัวฟู
อืม
มันมีที่มาอย่างไงฮะคำนี้
คือเขาเขาไม่ใช่เทพเจ้าเขาเรียกพระเจ้าหัวฟู
อ๋อ พระเจ้าหัวฟูครับผม
เออเออไม่ไม่ใช่เทพเจ้า
เออ ครับผม
เออพระเจ้าหัวฟูฉายาที่เพื่อนในกลุ่มพระจันทร์เสี้ยวบางคนตั้งให้
ครับ ครับ
ในการทำหนังสือ ชื่อคาราวาน
อืม
เรียกว่ายุคแสวงหายุคไอ้ไอ้เพลงวูดสต็อกเข้ามาฮิปปี้เข้ามา
อืม
พวกเราก็เป็นฮิปปี้ไกลๆรับอิทธิพลอย่างอย่างหนักเลยไว้ผมยาว
ครับ อืม
เสื้อเสื้อยืดเกงยีน
เสื้อยืดกางเกงยีน
รองเท้าแตะยาง
ครับ
อะไรทำนองนี้นะฮะ
ยุคนั้นก็เป็นอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาที่มาตั้งฐานฐานทัพในบ้านเราครับผม
สหรัฐโดยตรงเลย ใช่ ถ้านั้นท่านด้านดนตรีทางสากลก็
อืม
จะมี พวกเล่นเพลงร็อกพวก
อืม
วง วี ไอ พีของแหลมมอริสัน
อืม อืม
แล้วก็พวกคลาเดโอสโคปอะไรเงี้ยยุคนั้นทั้งนั้นเลย
อืม
เกิดเกิดกันในยุคนั้นยุคยุคแคมป์
ครับ ครับ
ถ้าทางโคราชก็มีไอ้วงโฟกัส
อืมจากแนวคิดตรงนั้นจากสิ่งแวดล้อมตรงนั้นพี่หงาตัดสินใจทำวงคาราวานครั้งแรก ด้วยบทเพลงชุดไหนปีไหนครับเนี่ย
ช่วงนั้น คือเราทำโดยโดยไม่คิดว่าจะตั้งวง
อืม
นี่พูดจริงๆนะฮะ
ครับ
ว่าไม่ไม่คิดว่า จะต้องพัฒนามาเป็นแบรนด์เป็นวงเหมือนทุกวันนี้
อืม อืม
ทำมาหากินด้วยเสียงเพลงเหมือนทุกวันนี้
ครับ
ตอนนั้นก็ทำคล้ายๆว่าทำมันน่าจะมีแนวนี้มั่งเพราะแนวนี้ไม่มีเลย
อืม อืม
แล้วก็ไม่ใช่คิดแบบเชิงธุรกิจด้วย
อืม ผลงานชุดแรกในนามคาราวานอัลบั้มนั้น
เป็นซิงเกิล
ซิงเกิล
ซิงเกิลคือแผ่นเสียงแผ่นเล็ก
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะเป็นคาราวานผมเป็นทอเสนและสัญจรเล่นสองคน
เอาเสร็จ อืมกับพี่แดง
อ่าแล้วก็
ครับ
ว่องกับ
อืม
อืดนี่เขาเล่นอยู่โคราชเขาอีกวงหนึ่งเป็นบังคลาเทศแบนด์
ก็มาเติก็มาเติมกันนะ ครับคำว่าคาราวานเนี่ยใครเป็นคนคิด
คาราวานเนี่ยมันเป็นหนังสือ
อ๋อเป็นหนังสือที่
ความหมายมันแครแวน
คาราวาน
คาราวานก็คือพวก
อ่าฮะ
ขบวน
อืม
ต้อนวัวต้อนควายขบวน สินค้าต่างๆนานาคือคาราวาน
ครับ
เราจะฟังดูเป็นยิปซียิปซีหน่อย
ซึ่งซึ่งซึ่งในบางเพลงก็คือกองเกวียนคนทุกข์ <laughs> ครับผม
ๆเออใช่อันนี้เรามาแปลงเอา
ครับมาแปลงครับ
มันมันก็คือคาราวาน ร่อนเร่นั่นแหละ
ครับผมจากคำว่าศิลปินแห่งชาติมันเหมือนกับมีหัวโขนใช่ไหมฮะ มันมีความกดดันหรือมันส่งผลยังไงต่อวิถีชีวิตความเป็นศิลปินของเราไหม
ไม่ ก็เหมือนกับคำว่าครูใหญ่
อ๋อ
ผมก็ ไม่ใช่ปฏิเสธนะฮะผมผมก็ดีใจแล้วก็ยินดีในชีวิต
ครับครับ ครับ
ที่ที่มีรางวัลอันนี้เข้ามา
อืม
แล้วก็เก็บความรู้สึกนี้ดีดีๆไว้อะไรเงี้ย
ครับ
ทำให้ ความโดยเฉพาะความคิดเนี่ย
อืม
หรือชีวิตแม้กระทั่งชีวิตซึ่งมันชีวิตมันผิดพลาดได้เสมอ
อืม
ทำอะไรผิดผิดไปเยอะ
ครับ
มันก็เป็นบทเรียนในชีวิตนะ
ในปัจจุบันนี้พี่หงา มันในทางสังคมเนี่ยสังคมบางส่วนนะฮะผมคิดว่าไม่ใช่ทั้งหมดเขามองว่าบทเพลงเพื่อชีวิตในยุคนี้
ครับ
เป็นยุคที่อาจจะเรียกว่าเป็นยุคค่อนข้างเสื่อมถอย
ครับ
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงพี่หงายอมรับไหม
ว่าไปตามสรรพสิ่งนะฮะมันมันก็เสื่อมถอยเป็นธรรมดา
อืม อืม
มีเกิด
อืม
มีเกิดมีเติบโตมี รุ่งมีร่วง
ครับ
มีเวลา
ครับ
เพลงเพื่อชีวิตก็เช่นเดียวกัน
อืม
นับไปแล้วก็เกือบห้าสิบปีของเพลงเพื่อชีวิต
ครับ
เรื่องอะไรจะจะต้องมายืนยืนยึดตลาด
อืม
ครองตลาดเป็นขวัญใจมหาชนอยู่นานเท่านานไปทำไม
ครับ
วงการอื่นๆเขาก็มี
ครับ
ผมสิ่งที่ผมต้องการครั้งแรกไม่ผิด
อืม
ผมต้องการครั้งแรกว่าให้ หนุ่มสาวสมัยก่อนผมเป็นหนุ่มสาว
ครับ
ได้มีเพลงของเขาเองได้ตะโกนเพลงของเขาเอง
อืม อืม
อันนี้แหละเรียกว่าเพลงเพื่อชีวิต
อืม
เพลงยุคสมัยหรือเพลงร่วมสมัย
อืม
ผมผมยังถือว่าคำว่าเพลงเพื่อชีวิตมันจำกัดความให้แคบไปหน่อย
อืม
เพลงอยากให้เป็นเพลงสร้างสรรค์เพลง
ครับ
ทำงานมีปากมีเสียงของตัวเองปัจจุบันก็มีแรปมีอะไรอันนี้ก็อยู่ในส่วน
นี่ก็คือบทเพลงเพื่อชีวิต
ใช่หมดเลย คือเขาเขาได้ตะโกนยุคสมัยออกมา
ในคน อืม
อันนี้คือความหมายที่แท้จริง
เพราะฉะนั้นถ้าตีความในมุมนี้พี่หงาก็อาจจะเรียกได้ว่าบทเพลงเพื่อชีวิตไม่ได้สูญหายไม่ได้เสื่อมสลายเพียงแต่ว่าพัฒนาไปตามยุคสมัย
ก็ก็ยังอยู่ อ่า
ตามเทคโนโลยีตามวัฒนธรรม
ถ้าถ้าโดย ครับถ้าโดย รูปลักษณ์ของมันนะ
หา
มันจะไม่ใช่เพลงเพื่อชีวิตจะต้อง นุ่งยีนใส่กางเกงใส่หมวกคาวบอยไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อืม
มันอยู่ในทุกยุคทุกสมัยคือเพลงสะท้อนสังคมฝรั่งเขาก็มี
ครับ ครับ
มีทุกยุคทุกสมัยแต่เขาไม่ได้เรียกว่า Song for Life หรือว่าเพลงเพื่อชีวิต
อืม อืม อืม
มันเป็นเรียกได้ต่างๆนานา
ครับ
มีมีบ้านเราเนี่ยเรียกว่าเพลงเพื่อชีวิตก็ติดว่าคำนี้อยู่ตลอดมา
อืม ในวิถีของความเป็นหงาคาราวานนะฮะในสังคมจำนวนมากผมว่าสังคมส่วนใหญ่ยอมรับว่าพี่เป็นต้นแบบนะฮะ ในวันนี้ในเชิง การประกอบเป็นอาชีพเนี่ย มันมีผลกระทบยังไงบ้าง
คือ โดยสภาพจริงๆแล้ว
อืม
เราน่าจะเลิกทำไปนานแล้ว
อืม
แต่ว่าเมื่อมีเสียงตอบรับเราก็ยังอยู่
อืม
แล้วแสดงว่าก็มีคนสนใจ
อืม
คนให้กำลังใจก็มี
อืม
ผมคิดว่าเรายังทำงานได้
ครับ
แต่ว่าจะทำออกมาในรูปแบบไหน
อืม
จะขายอย่างไรอันนั้นเป็นวิธีการ
อืมโฆษณาได้เลยว่าปัจจุบันในช่องทางในการถ้าใครอยากจะซื้อกาแฟติดต่อยังไง
ก็ ก็มีก็ติดต่อมาทางเพจของคาราวานออฟฟิศนะฮะ
อืม
ซึ่งเปิดเปิดดูก็จะเจอนะครับ
ครับ
นี่แหละเพจผมนี่แหละ
อืม
ซึ่งลูกๆทำอยู่ผมผมไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนั้น
ครับ
เป็นกาแฟอาฟริกา
อืม
ซึ่งจะต้องปลูกในที่สูง
ครับ
พันสองร้อย พันสามร้อย ขึ้นไป
อืม
ที่สูงจากน้ำทะเลเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในเขตอุทยานแต่ว่าการปลูกอยู่สองข้างทางของชาวบ้าน
ครับ อืม
แต่ว่าเขาจะไม่ทำลายป่า
ครับ
นะ พืชเกษตรต่างๆนานาเขาจะปลูกใต้ร่มไม้
ครับ
กาแฟนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างรายได้ให้เขานะครับ
ก็แสดงว่าธุรกิจกาแฟเนี่ยด้านหนึ่งเป็นธุรกิจแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นการสนับสนุน
ครับ
ทำงานร่วมกับชุมชน
ครับ
และก็รักษาธรรมชาติ
เรื่องการอนุรักษ์เป็นกบสีเขียว
ครับ
รางวัลไอ้กบสีเขียวนี่สำคัญผมต้องไปค้นคว้า
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ผมก็ไม่ใช่เพิ่งทำผมลุยมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ อืม
แต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะเอามาขาย
อ๋อครับ
แล้วไม่คิดว่าเขาจะเชิญผมเข้าไปเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือแบบอย่างความสำเร็จตัวตนคนนำทางพี่หงาคาราวานเป็นแบบอย่างของบุคคล ที่บุกเบิกและก็สร้างสรรค์งานศิลปะวัฒนธรรม เรื่องราวที่ได้รับฟังมาถึงตอนนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และทุกคนควรจะเก็บรับเป็นประสบการณ์ครับ
ช่วงจารึกแผ่นดิน สนับสนุนโดย กฟผ.สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย โครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าแบบโครงข่ายไฟฟ้าขนาดเล็กมาก ไมโครกริด อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้การต้อนรับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าแบบโครงข่ายไฟฟ้าขนาดเล็กมาก หรือไมโครกริด ที่อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีนายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ในฐานะประธานกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมเป็นเกียรติ โดยมีนายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมคณะผู้บริหาร และพนักงาน พี อี เอ ให้การต้อนรับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดากล่าวรู้สึกยินดีแทนประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้พัฒนาและยกระดับโครงข่ายระบบไฟฟ้าให้มีความทั่วถึง เพียงพอ มั่นคง และมีเสถียรภาพ เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ รวมถึงส่งเสริมการลงทุนในภาคธุรกิจซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยที่สนับสนุนโครงการลงทุนที่สำคัญ เพื่อขยายเขตหรือพัฒนาระบบจำหน่ายไฟฟ้าให้ครัวเรือนที่ห่างไกลได้มีไฟฟ้าใช้ครบทุกหลังคาเรือน โครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าแบบโครงข่ายไฟฟ้าขนาดเล็กมากหรือไมโครกริดมีความเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศของอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการเพิ่มความมั่นคงของระบบไฟฟ้าให้แก่พื้นที่ และเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในเรื่องการใช้พลังงานทดแทน รัฐมนตรีช่วยสาธิตอย่างหล่อ กักตนเองและชี้แจงไทม์ไลน์ละเอียดยิบ นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุจากที่ได้ทราบว่ามีผู้ร่วมรับประทานอาหารกับตนติดเชื้อโควิดหนึ่งคน ซึ่งตนถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง แม้จะได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว ตนและผู้ที่มีความเสี่ยงสูงในวันดังกล่าว จึงขอกักตัวเองตามระยะเวลาที่แพทย์แนะนำ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด นายสาธิตกล่าวว่าได้เริ่มกักตัวเองงดภารกิจงานต่างๆ และแจ้งให้ผู้ใกล้ชิด ซึ่งยังเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกักตัว แต่ให้สังเกตอาการของตัวเอง หลีกเลี่ยงที่ชุมชน เว้นระยะห่าง และใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบัน แม้ผลการตรวจหาสารพันธุกรรมของตนจะเป็นลบ แต่ถือว่ายังอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง โดยอยู่ใกล้กับผู้ป่วยติดเชื้อ และต้องปฏิบัติตนตามหลักเกณฑ์อย่างเคร่งครัดพร้อมแนบไทม์ไลน์ทั้งหมด ตั้งแต่วันที่ได้พบกับผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดมาอย่างละเอียด อีกทั้งยังย้ำฝากถึงประชาชนให้ระมัดระวังตัวเอง ดูแลตัวเอง การ์ดอย่าตก นิพนธ์ลงพื้นที่นราธิวาสมอบกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนใต้ นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมทั้งมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ณ บริเวณจุดตรวจจุดบริการประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอสุไหงโกลก โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส อส และจิตอาสาร่วมต้อนรับ ณ บริเวณจุดตรวจที่หนึ่ง บริเวณโรงเรียนบ้านบาตู เขตเทศบาลตำบลต้นไทร อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส จุดที่สอง จุดตรวจบริเวณปตท.ปลักปลา ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส จุดที่สาม จุดตรวจหน้าสหกรณ์การเกษตรตากใบ ตำบลปร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส และจุดตรวจที่สี่ จุดตรวจแยกบ้านน้ำตก เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยนายนิพนธ์บุญญามณีได้มอบสิ่งของน้ำดื่มหน้ากากอนามัย เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทั้งสี่จุดตรวจ และติดตามแนะนำการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ประจำจุด ร่วมบันทึกจารึกแผ่นดิน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ช่วงเช็คอินริมทาง
สวัสดีครับเช็คอินริมทางวันนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟทำมือครับผมอยู่กับน้าโอมคลองพระอุดมครับชื่อของน้าโอมเนี่ยมันมีที่มายังไงดูท่าทางยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่ครับผม
<laughs> ก็ที่มาของคำว่าน้าโอมนะครับก็คืออ่าสมัยตอนวัยรุ่นนะครับผมก็
ครับ อืม
ผมกับเพื่อนๆเนี่ยครับก็ชอบแบบสไตล์เพื่อชีวิตเพื่อนก็เลยตั้งอ่าฉายาว่าน้าครับผมอ่าเปรียบเสมือนคนในวงการแบบว่าเพื่อชีวิตอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นนักดนตรีด้วยอะครับผม
ครับ ครับอยากจะถามที่มาของคำว่าชื่อร้านกาแฟทำมือผมเห็นใช้ตัวทอทง
ครับผม
รอหันมอม้า
ครับ อ่า
มันมีที่มายังไง
อ่าที่มาของอ่าร้านกาแฟทำมือตัวอ่าทอทงรอรอแล้วก็มอม้าเนี่ย
อืม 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 อืม
คือทำตัวเนี้ยมันแบ่งได้เอ่อสามทำ
อืม
อ่าทำแรกก็คือทำมือ
อืม
เราเอ่อคั่วกาแฟด้วยกระทะด้วยมือโดยที่ไม่ใช้เครื่อง
อืม อืม อืม
แล้วก็ทำขบวนการกาแฟที่กลั่นออกมาเนี่ยด้วยมือทั้งหมดด้วยการบดมือแล้วก็คั้นออกมาด้วยมือเป็นกาแฟแก้ว
อืม อืม อืม
ที่พิเศษให้กับลูกค้า
ครับ
ธรรมที่สองคือธรรมะ
อืม
อันนี้ธรรมะเนี่ยบางคนอาจจะเห็นหน้าตาโหดๆอย่างนี้เฮ้ย มันไปเกี่ยวอะไรกับธรรมะ
<laughs> เออดูท่าทางมันไม่ค่อยสอดคล้อง
อ่า มันไปเกี่ยวอะไร ใช่ครับมันเกี่ยวอะไรธรรมะก็คือ
ครับ อืม
พอสมัยก่อนเราเป็นวัยรุ่น
ครับ
อ่าเราเที่ยวเราดื่มอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
เราก็หลังจากที่เราเราเที่ยวเราดื่มมาจนจนหนักมาก
อืม อืม
แล้วเราก็หยุด
อืม
พอเราหยุดเราก็เข้าวัดเลยมาเอาธรรมตัวนี้เป็นธรรมะ
อืม
เป็นธรรมที่สอง
ครับ
ครับอ่าพอธรรมที่สามเนี่ยคือธรรมชาติ
อื
ครับ
มธรรมชาติก็คือบรรยากาศที่นี่นะฮะ
ใช่ครับทั้งบรรยากาศที่นี่และในอดีตที่เราก็ชอบท่องเที่ยว
ครับ
เชิงแบบว่าเข้าป่าเชิงกลางเต็นท์
อืม
ก็เลยเอาตัวธรรมชาติตัวเนี้ย
อืม
มาตั้งก็เลยออกมาเป็นกาแฟทำมือครับผม
กว่าจะเป็นกาแฟแต่ละแก้วเนี่ยการคั่วก็มีมาตรฐานมีการควบคุมคุณภาพ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
คุณภาพตรงนี้ถามว่าไปเรียนรู้มาหรือทดลองทำด้วยตัวเองจนเป็นสูตรของตัวเอง
คือหนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่า
อืม
ที่มาที่ไป ของตัวกาแฟเนี้ยมาจากไหนแหล่งกำเนิดที่ไหนเราก็ไปแหล่งกำเนิดโดยตรงเลย
อืม มีมีกาแฟสูตรพิเศษที่ลูกค้ามา ร้านทำมือจะต้องสั่งจะต้องชิม
อ๋อครับผมจะแนะนำเป็นกาแฟดำแล้วก็จะสอบถาม
อืม ครับ
ว่า ลูกค้าชอบ รสชาติแบบไหนเราถึงจะเสิร์ฟให้ลูกค้าได้
ผมนั่งตรงนี้บอกมีความสุขใจ บรรยากาศการตกแต่งร้านเนี่ยน้าออกแบบเอง
ครับผมอันเนี้ยผมออกแบบเองครับผมค่อยๆเริ่มในการออกแบบในการทำเองนะครับ
อืม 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 ครับอืม
เริ่มเอาหินมาเรียงทีละก้อน
อืม
เริ่มผสมปูนเองเทปูนเองนะครับ
อืม อืม
เริ่มค่อยๆจัดโต๊ะจัดเก้าอี้
อืม อืม
นะครับเริ่มเอาต้นไม้เข้ามาปลูก
อืม
ทำร้านแล้วเราก็ต้องดูแล
อืม
พวกแหล่งน้ำ
ครับ
คลองหลักๆของเราให้มันดูสวยงาม
อืม ครับ
นะครับผม
อืมครับ ท่านผู้ชมรายการผมอยากจะมาชิมกาแฟทำมือนะ
ครับผม
เส้นทางไปมาเนี่ยมันมันมันตั้งอยู่ที่ไหน
อ่า
ครับ
ครับถ้าเส้นหลักๆนะครับก็จะอยู่เลียบคลองพระอุดมนะครับผมอ่า
ครับ อือฮึครับ
ตำบลนะครับ
อืม
อ่าคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับผมเข้าใน
อืม
Google Map นะครับผม
ครับ
พิมพ์คำว่ากาแฟทำมือนะครับอ่าเดี๋ยว
อืม
Google Map ก็จะบอกเส้นทางมานะครับผม
ครับไม่พาหลงแน่นอน
ไม่พาหลงนะครับผมไม่พาหลงแน่นอนครับผม
ครับผม ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือร้านกาแฟทำมือซึ่งผมอยากจะเติมอีกคำครับทำด้วยใจครับ ท่านผู้ชมครับ กาแฟที่นี่ราคาหลักสิบแต่วิวหลักล้านครับ หาทานที่ไหนไม่ได้ต้องมาที่นี่ เช็คอินริมทาง เรารู้คุณรู้เราเห็นคุณต้องเห็น อย่าลืมนะครับ พบกับรายการคนนำทางทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงครับ